สวัสดีครับ ผมแอดตุ่มนะครับ มาจาก Everest Cooler Box นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกระติกน้องใหม่ไซส์มินินะครับ รุ่น AG 2509 นะครับ Camping Collection กระติกรุ่นนี้เป็นกระติกน้องใหม่ของ Everest Cooler Box กระติก Collection นี้นะครับ มี 3 สีให้เลือกใช้งานครับ มีสีดำ เขียว แล้วก็สีเบจครับ ความจุอยู่ที่ 9 ลิตร เหมาะสำหรับการพกพาไปปิกนิก มีหูหิ้วสะดวกต่อการเคลื่อนย้ายมากเลยครับ สำหรับสายแคมปิ้งนะครับ ใช้วางบนโต๊ะใส่น้ำแข็งระหว่างดื่ม ผมว่าเหมาะมากเลยครับ ตัวกระติกรุ่น AG 2509 สามารถเก็บความเย็นได้ 10-12 ชั่วโมงเลยครับ มาดูวัสดุด้านในกันครับ ด้านในเป็นโฟมขึ้นรูปโดยเฉพาะ มาพร้อมกับตัวล็อกแน่นหนา ในส่วนของหูหิ้วแข็งแรงทนทาน ไม่ต้องกังวลเรื่องหลุดมือเลยครับ โดยส่วนตัวกระติกนะครับ ผลิตจากพลาสติก food grade anti-bacteria ครับ ในส่วนของราคานะครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ 419 บาท ราคานี้ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook Everest กระติกน้ำแข็งถังแช่อเนกประสงค์ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ